เฮ้ยแล้วกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Elden Ring อ่ะล่ะได้ยินเสียงไหมไม่รู้แต่เรา stream ขึ้นก่อนเราจะเริ่มเล่นกันละ ว่าข้าพุทธเจ้านั้นไม่ไหวแล้วต้องการเล่นเดี๋ยวนี้ ขอลองใช้แบตดูก่อนแล้วกันนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่ คือถ้าแบตมันหมดกูก็จะใช้อีกจอยหนึ่งเล่นซึ่งแต่มันเบากว่ามันก็จะไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ นั่นแหละมา แล้วทำไมเสียงกูเบาๆวะเอาใหม่ดิฮัลโหล test ฮัลโหลไอ้ซ่า ไม่สนแล้วเล่นแม่งกันแล้วกันได้ยินไม่ดีไม่รู้ละไอ้เหี้ย เดี๋ยวให้สับจอมาสัตว์ เอ้ยเฮียว่าแล้ว มา เฮ้ยหนึ่งสับจอก่อนไอ้เชี่ย ปิดก่อนโอเคคือมันสับจอไม่ค่อยได้ถ้าเล่นอย่างเงี้ยคือมันจะแบบว่ายังไงดี มันจะกังอ่ะอืมนั่นแหละช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก ป่ะเล่นเลย continue มีโหลดกงโหลดเกมเนี่ยต้องมี save ใช่ไหมเนี่ยหลาย save แบบโอ้ย save เหี้ยอะไรนะฮะ อันนี้เนี่ยคุณน่าจะเก่งอันเนี้ยเล่นเล่นนี้ดีกว่า เนี่ยตอนนี้มันว่าตัวเดียวอยู่ก็คือหมาป่าสามหัวไม่ยากชิบหายเลยไอ้เหี้ย ว่าน่าจะต้องสักเวลสิบห้าเหี้ยถึงจะถึงจะเริ่มสู้มันได้ครับ
What is it? The Night Lord Brave traveled there in the speak. This mess seekers of on the third band together and the life that is all.
Seeker Redemption การ ไถ่บาป
Oh, regrettably, it might strike you as pres- help fortune favor.
ไหนไม่เห็นมีคนเล่นเกมเลยเกมใหม่จริงไหมนะทำไมเกมไม่ค่อยเล่นเนาะเกมล้างละเสียใจว่ะ จบไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นละไอ้สัตว์ ทุกคนว่าชินกับบอสหมดแล้วอะแล้วแบบนั่งตีแต่บอสตัวเดิมๆอะไรเงี้ย เป็นกูก็เบื่อแล้วเลยไม่เบื่อหรอกพูดเล่น ไหนดูซิ ulti ตัวนี้ เอามันมาละ ไอตัวเนี้ยขี้โกงไอ้เหี้ยแต่กูอยากเล่นตัวนี้ใช่ไหมเล่นนี้ละ อ่ะ มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้สายซามูไรที่แท้จริง มันต้องแต่งตัวได้เดี๋ยววะ สกิปไม่อ่าน ไม่รู้ใครดูไหมไม่มีคนดูหรอกเสียใจมากเลยตอนนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่สนจะเล่นเกม นี่เราก็โหนนกไปเรื่อยใช่ไหม รอก่อน คือกูอยากรู้ว่าไอ้จอยเชี่ยเนี่ยแบตมันใช้ได้นานเท่าไหร่กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ คือกูก็ใช้มาหลายวันละกูตั้งแต่ได้มากูชาร์จแค่ครั้งเดียวครั้งแรกอะแค่นั้นแหละแล้วกูก็ไม่ได้ใช้อีกเลย ว่ากูชาร์จก่อนดีวะไอ้เหี้ยแล้วใช้อีกจอยหนึ่งมาเล่น คือถ้าอีกจอยมาเล่นมันก็ได้นะแต่มันก็จะแบบไม่ไม่ค่อยชินอะเออเพราะว่ามันมันไม่สั่น แล้วกูไม่ได้เสียบนี่หว่าเชี่ยเรื่องนะ ตอน งั้นกูว่าชาร์จจอยนี้ดีกว่าแล้วอีกจอยหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ สายไหนวะในนี้เฮียเนี่ย เสียบก่อนนะครับ มาไหนเล่นได้ไหมโอเคมาละ อันนี้จอยนี่ชาร์จก่อน อ่ะไปชาร์จกันไปมึงอ่ะ ไม่รีบ เพราะว่าเราจะใช้จอยนี้ในการเล่น เออไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่มากระโดดปุ่มนี้ มันแบบมันไม่เหมือนกันอะมันคนละ feel อะใช่ปะ กูไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮีย โอ้เพื่อนกูฆ่าหมดละเฮีย คือจอยจอยมันหนักกว่าอย่างได้ชัดอะมันเป็น wireless ไง สุดยอดมีมีเลือดไหลเลยเฮีย ศพ แล้วกูล้มเลยไอ้เฮียโคตรเฮียแบบรู้เท่านั้นอะ ไม่ชินเนี่ยเมื่อกี้ไปเล่นตัวถึกๆมาแล้วแม่งโคตรไม่ชินอะ มี อ๋อนี่อ่ะเก็บเก็บไปเถอะไอ้เฮียปะ มา คือจอยนั้นกูซื้อมาสามร้อยบาทมันแบบตอนแรกกูจะเอาแบบมีสายเพราะกูไม่ชอบให้มันดีๆเลย แต่หลังวันนี้กูรู้สึกว่าว่าอะไรแบบแม่งไร้สายก็ตึงเหมือนกันนี่หว่าแม่ง อ๋อมันเมลีได้นี่หว่าไอ้ตัวนกเวทเนี่ยไอ้เหี้ย ได้อะไรมาได้มีดมา แล้วกดนี้เปลี่ยนโอเคสวยเอามีดไปใช้ อ๋อนี่มันใช้กับบอส นี่นี่เปลี่ยนได้นี่ไงตกไปฟอร์ดเมจไม่มีนะโอ้โหเกมดีๆนี่ เซฟก่อนนะเฮีย ไอ้นั่นใช่ตัวหมดวะน่ะ อ่าใช่งั้นกูเอาเลยแล้วกันนะเฮีย ฮะ สุดยอดเลยว่ะเฮีย ไม่รู้มันใช้ไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไหมอันเนี้ย อ๋อตัวธนูมันยิงชุบเพื่อระยะไกลได้เชี่ย ค่อนข้างตึงด้วยว่ะเฮีย อ่ะใช้จอยได้เดี๋ยวค่อยชาร์จตอนนั้นแล้วกัน ตอนที่เบื่อ มา อ๋อ โอ้หวย ทำไมกูถึงไม่ save ก่อนวะไอ้สัตว์แล้วเราต้องไปตีบอสตอนเนี้ย นี่ไงธนูมันดีตรงที่มันชุบระยะไกลได้มันยิงกูได้เว้ย คือกูต้องไปแทงให้พวกมันนะว่าง่ายตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้พวกเหี้ยนี่มันนั่นไม่ได้เว้ย ชุบกูก่อนเพื่อน เพื่อน ว่าไม่น่าใช่ว่ะไอ้เหี้ย คือมันนั่งแบบยิงค้างไว้ไม่ได้เว้ย แล้วกูเต็มหมดแล้วเนี่ยเออตายเลยเฮีย นะให้เก็บเอา ต้องคนละฟิลคือกูรู้ว่าจอยแล้วมันสั่นได้แต่แบบว่าไม่ก็แบบว่า แม่งทีเดียวกูตายแล้วกูทำอะไรได้บ้างเนี่ย ว่ามันยากเกินไปหน่อยเพราะว่าเพราะเพราะแม่งเอาแต่เอาแต่ระยะไกลมาแล้วมันไม่มี melee เว้ยประเด็นอะ เออไอ้เหี้ยกว่าจะได้อ๋อไม่ได้เป็นหมื่นเลยนี่หว่าเหี้ยก็ว่าแบบ ยูเดสยูได ยอดเลยวะรักเลยจุ๊บๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ เอาคืนมาไอ้สัตว์ ค่อนข้างจะเล่นยากเลยไอ้เหี้ย คือกูรู้นะว่าเราต้องปราบอะแต่แม่งแบบว่านั่นแหละ เปลี่ยนได้นี่หว่า คือมันแค่เปลี่ยนดาบมาใช้แล้วก็กลายร่างเป็นหนูไอ้ตัวหนูไอ้ตัวเหี้ยอะไรมาตีไป ยอดโดนระเบิดแล้วทีหนึ่งเพื่อนกู ไม่เคยชินกับผมวิ่งเท่าไหร่ฮะ นี่เป็นไอ้เหี้ยนั่น คือกูรู้ว่ามันโดน damage อะแต่มันขึ้นไปหามันยังไงวะไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ เราเก็บแล้วได้เก็บมาก่อนนะเหี้ย คุย ขอให้สะบดคำหยาบเพราะว่าแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ยนั่นน่ะ โอ้ไอ้เหี้ยไม่น่ารอดแล้วว่ะกู เจอนี่ไอ้เหี้ย เออตายหาหมดไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเล่นระยะไกลสองตัวแล้วแบบมันไม่มีตัวระยะใกล้แทงไงเหี้ยกูทางกูยังยืนสู้มันมันมันคนเดียวอะ เสียใจไว้เหี้ย ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ชอบจริงเลยเขาว่าเลเวลลูสเนี่ยเหี้ยแม่ง อย่าให้กูรู้นะขึ้นมาหามึงยังไงอ่ะครับ โอ้บอสไอ้เหี้ย มันจะตายให้มึงไงเหี้ย เฮ้ยเลือดไหล เอ้า โอ้มึงดูแม่งไม่น่าเล่นเลยอ่ะออกได้ไหมเนี่ย คือเพื่อนมันเอาระยะไกลมาสองตัวไอ้สัตว์แล้วมันไอ้นั่นไม่ได้เว้ย เออสวย แต่ไม่เด็ดเพื่อน ไม่เล่นอะไรไอ้เหี้ย เนี่ยมึงดูวงที่แบบบีบเข้ามาเรื่อยๆกับกูที่ตาย ไอ้สัตว์ พิมพ์ด่าไม่ได้วะไอ้เหี้ย มาหาแม่มึงกันเลยที่ระยะไกลมั้งระยะไกลโคตรกากอ่ะไอ้เหี้ย อ๋อมันต้องมาหามันทางนี้เข้าใจละอ๋อไอ้เหี้ยอาวุธกู ยอด กูใช้เมาส์ก็ได้ไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์ แม่งใช้จอยแล้วแม่งแบบว่าระเบิดตูดแบบมันยังไงเนี่ยจอยมัน เหี้ย พี่จอยมาเล่นมันกว่าจริงเนี่ยแต่แม่งแบบว่า เอ้าไอ้เหี้ยกด E ไม่ใช่กด E กด F ไอ้สัตว์เกม กดปุ่มอะไรกิ้งอ่ะเอาเหรอ กดชิปกิ้งโอ้โห อ๋อนี่ไงทางนี้เหี้ย เจอละไอ้สัตว์ทางขึ้นหาข้อมไงเหี้ย กูเห็นมันยิงมาทีละเม็ดทีละเม็ดท้อเหมือนกันนะเว้ย ทำไมเฟรมถึงร่วงไว้เหี้ยอยากรู้วะ เอาหมดอะไอสัตว์ที่อะไรเยอะไอ้เหี้ย เนี่ยขึ้นทางนี้ไอ้สัตว์ ไปละไอ้เหี้ยวงบีบแล้วไอ้สัตว์ ก็คือกูต้องไปสู้กับบอสตัวแรกด้วยเว้ยแค่นี้อะนะ เอาไปไปตายหายหมดเลยเหี้ย เลิกอย่าโยนเกมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าข้างหน้ายังไม่สนุกเลยตอนนี้ คือกูมีเวลแค่สองอะตอนเนี้ยคือกูไม่สามารถทำเหี้ยได้เลยตอนเนี้ย กูอัพกูก็อัพไม่ได้ ไหนที่อัพอยู่ไหน กูหาบอลไฟอยู่เนี่ยเนี่ย ไม่ไหวแล้ววะ ไปละไอ้เหี้ยบอลไฟอยู่ไหนไม่รู้อะไอ้สัส รู้นะกูต้องตีบอสอะแต่กูต้องต้องอัปเกรดเหมือนกันนะไอ้เหี้ย ทันไหมเนี่ย เออไอ้สัตว์มา บอสพ่อคนแม่งมาละไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเซมิเหี้ยของมันนะ เดมิอ่ะเออเดมิก็อตอะ ไปล่างเลยมาละไอ้เหี้ยโดนกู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  โอ้ยเหี้ย มาละไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตัวเล็ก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  พ่อมึงตาย ทำไมไม่กิ้งวะ อ๋อกูกด skill อยู่ไอ้เหี้ย เอาตัวเล็กก่อนนะเฮ้ยเหี้ย แต่กูต้องมาสู้กับไอ้เหี้ยเนี่ย เจอกูไอ้สัตว์ เพื่อนกูอยู่ไหนหมดอะไอ้เหี้ย โอ้แล้วมึงไม่ชุบผมแล้วกูบวกให้อยู่เนี่ยมึงไปทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนนะ นี่ดูมันวิ่งหนีดีอ๋อมันมันเป็นระยะไกลอะเหี้ยมันไม่ใช่เมลีอะ เหี้ยชีวิตนึงก็เหี้ยเลยเพื่อน เอาตัวแรกง่ายเอาตัวแรกง่ายเอาตัวเล็กก่อนแล้วก็ตัวใหญ่ไป เรียบร้อยแต่หาหมดไอ้เหี้ยเฟลไปดิสัตว์ ตัวนี้เล่นยากว่ะไอ้สัตว์เพื่อนใจตัวนี้เล่นโคตรยากไอ้เหี้ย เนี่ย ดูก่อนไปดูอะไรเล่นง่ายบ้างไง คือแบบ มูฟเมนต์มันโง่อะพวกเนี้ย เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้คุยได้อย่างเดียว
I No matter how, be patient.
อ๋อสวยงาม ไปไหนได้ไหมเนี่ย ไหนมีแบบ ดิเดนมัชชิมา แต่ซ้ายนี่ลองลองลอง เนี่ยคือมันคือไอ้เหี้ยเนี่ยดาบโง่ๆของมันเนี่ยนี่ตีหนัก นี่กัน คือมันคือเคอร์ซอสอะไม่ไงอะ อ่ะจะเปลี่ยนนะอ่ะอันนี้มันก็กลายร่างอะใช่ไหมล่ะ อันนี้มีระยะเวลาของมันอยู่ ก็แปลงกลับได้ ไอ้สาม เป็นไรเดี๋ยวให้ให้เล่นหกตัวเองเสียใจว่ะนะ นี่ก็เล่นเรดเดอร์ไปดีไวเดอร์นะ ชีเดเนี่ยชีเดซิงเกิลไทม์ให้มันลุกได้ตัวมันมา Can freeze and beat shield more powerful guard ก็คือตัวกันนั่นเนี่ย Eagle Eye อันนี้ไอ้วัยรุ่นธนูอะเฮีย อันนี้วัยรุ่นนักเวท นะ นี่ฮิวอ่ะในตีธรรมดาก็ไล่เวทปาปาปา บากเลยใช่ไหม อะไรเวทเนี่ย อ่ะแล้วโซบาวสองไม่หายจากไหนวะ อ๋อ นี่ไง คือถ้าฆ่าได้อะ collecting อะไรอะ artifini มันจะ reduce มันจะเปิด มันจะเพิ่มมานาคืน อันตีนี่ไปใช้กับมอนนะฮะ ว่ามานาหมดทำไง อ่ะ ลองดิ ไม่จริงค็อกเทลไว้ทำอะไรได้บ้าง อ๋อคือมันต้องดูดมาเว้ย ดูดมานาจากไอ้พวกมอน แล้วก็ใช้ skill ดูดมา แล้วก็ตี ตัวข้างจะโง่เลยก็ได้อยู่ แล้วก็ดูดใช่ไหม มาเยอะก็ปาด มาเยอะก็ปาด เข้าใจละไอ้เหี้ย ทำไมในเกมมันจะมีอาวุธให้เปลี่ยนว่างั้นเถอะ เชื่อค่อนข้างน่าสนใจเลยว่ะไอ้สัตว์ไม่ไหวละไอ้เหี้ย ปิด stream แม่งเลยไม่ไหวละไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย กูกดไม่ได้วะไอ้เหี้ย